คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก แอบถ่ายน้องๆอีกแล้ว วันนี้อยู่กับเกม Free Fire ส่วนมากเขาใช้ปืนอะไรกัน
ถ้าเป็นไฮไลท์พี่สายไฮไลท์จะเล่น SVD อย่าเพิ่งฝึกพี่ XM8 ก่อนพี่ XM8 เห็นสีส้มไหมพี่เข้าไป
เนี่ย
มันปรับได้พี่ถ้าพี่คิดว่า
มันยิงยังไงให้มันเข้าหัววะ
พี่ต้องดึงเมาส์ขึ้นพี่
กูดึงแล้วเนี่ย
เออสวย
อันนี้มันใช่หัวไหม
ถ้าหัวมันจะขึ้นจะกลายเป็น
มันต้องยิงยังไงมันต้อง scope ปะหรือมันต้องยิงยังไง
ใช้ scope แล้วงัดขึ้นไปอะพี่กลับยังไงเดียว กลับ
นี่หรอ scope แล้วงัดขึ้นนี่หรอ
งัดแรงๆเลยขึ้นเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยต้องงัดยังไงวะเนี่ย
หรือไม่ต้อง scope อะไรไม่ต้อง scope อะไร เมื่อกี้ขึ้นแดง
เอ้ยงัดได้อยู่ว่ะ
พี่ยังไม่ต้อง scope อะไรพี่ไม่ scope แน่นอน
ไม่ต้อง scope ไม่ต้อง scope
เนี่ย
อันนี้มันยืนนิ่ง ถ้ายิงเข้าหัวเป็นไม่โคตรมันเลย บักไหน บักไหนพี่เลนใครอยู่นี่
หมดนี้มันตายกี่รอบก็ได้พี่ไม่เป็นไรหรอก
บักไหนพี่เลน What the fuck?
ก็แบบ
อ๋อล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
วาง
เฮ้ยอุ้ย เฮ้ย
ปอโคตรตึง
Nope. เฮ้ยโคตรเอา
มาโคมาโค
โอ้โห
มันเป็นบั๊กอะ
เอ้ย มันโลปะวะเราไปลุยกันดีกว่าน้องๆครับตอนนี้พี่มีเว็บปั๊ม wallet หรือสุ่ม wallet มาให้ดูกันลองเข้าไปดูนี่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ Titan Stone อันดับแรกนะครับเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับเลยสมัครง่ายๆนี่เสร็จแล้วอะไรเร็วเกินเข้ามาที่เติมเงินนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็เข้ามาที่นี่ wallet ซองของขวัญกดเติมเงินเข้าไปแล้วก็ใครที่ยังเติมไม่เป็นก็กดดูวิธีใช้งานนี่นะครับนี่ก็จะบอกวิธีใช้งานนะครับส่วนพี่จะมาเติมให้ดูนะครับน้องนี่เข้าแอป True Wallet นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นคำว่าส่งซองของขวัญกดเข้าไปแล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราอยากจะใส่แล้วก็เลือกประเภทนะครับจะเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับแล้วก็กดตรงนี้เป็น1นะครับแล้วก็กดสร้างซองมูลค่าปุ๊บยืนยันแล้วก็คัดลอกโค้ดหรือลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กลับมาที่เว็บ Titan Store แล้วก็กดวางลิงก์แล้วก็กดเติมเงินตอนนี้นะครับผมแล้วก็มาสุ่มกันเลยใช้ครั้งละ55เครดิตเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูแล้วกันไหมสุ่มไป1รอบเท่าไหร่สีต่ำๆคือจะได้100บาทนะครับผม มาครั้งนี้ล่ะขอ1เฮ้ยเชี่ย 1,000 เฮ้ย 1,000 ได้แล้วครับผม 1,000 โคตรชัวร์เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะบอกประวัติที่เราเคยได้นี่สถานะเราก็กดเข้าไปในลิงก์นะครับปุ๊บกรอกเบอร์โทรศัพท์ปั๊บกดเข้าไปกดรับซองของขวัญไปดิเรียบร้อยแค่นี้เราก็จะได้แบบ 1,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับง่ายเกินเว็บ Titan Stone
แล้วกด
วันนี้อยู่กับน้องปอน้องปอโคตรโหดไม่เหมือนมากับตันขี้โม้เหมือนคลิปก่อน
Play of the Win นะพี่แต่ผมไม่ต้องเพย์ผมก็ชนะได้
เฮ้ยทำไมพี่มีอันนี้แล้วอ่ะพี่มีปีกกับไม้กวาดแล้ว
มันของฟรีพี่มันรับได้
นั่นแหละคลิปก่อนพี่ไม่มี
ของผม ของผมเป็นอะของผมเป็นน้ำ
น้ำอะไรดูไม้กวาดก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์ <coughs> ถ้าเป็น PUBG นี่ต้องลงไปเอารถก่อนแล้วค่อยวิ่งหนี ใจเย็นใจเย็นพี่ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นเฮ้ยมีคนเพิ่งลงข้างบนเห็นป่ะเมื่อกี้เฮ้ย
บ่อย
พี่มอสเอาเฉิดฉายเลยผมรอพี่
เอาบอส
ผมรอพี่มอส
เอาเรียบร้อย
โอ้มันไม่เข้าหัว โอ้ยหนุกเลยมาทำอะไรตอนนี้
เอ้ยค่อยๆฝึก
เฮ้ยปืนนี้ บักกัปตันเอาไม่บักกัปตันอยู่นู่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 นนู่นนู่นนู่น
คืออะไรอ่ะ
เอ้า อุ้ยแตกแล้วไงคือ
ก็พี่มอสมามันหวั่นหมดอะพี่
เออมันก็โอยกูชิบหายเลยพาไปไหนไปนำทัพกระเป๋ายังไม่มีของเขาเลยเออบักกัปตันตอนอยู่ในคลิปคือแบบผมไม่ต้องเพย์ผมก็บินได้ตั้งแต่คนแรกตลอดเลย
เดี๋ยวผมนำทำอ่ะ พี่มอสถ้า ใช่ผมเห็นแล้ว
คือ
โคตรโมอ่ะ
มึงแม่งฮาดีว่ะ
คนแม่งทำผมอย่างกับเป็นผมเป็นแพ้รับกระสุนอะ
ไม่เกี่ยวมึงวิ่งไปเองพี่ไม่รู้ทาง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทุกคนเลือด200เท่ากันครับ
เฮ้ยเมาส์หลอนไอ้เหี้ย
มอส
บอทอย่าเรียกว่าคนเถอะ ถ้ามันจะนิ่งขนาดเนี้ย
ไปไป
อันเนี้ย บอทเกมหมากรุกยังโหดกว่านี้
บ่มีอย่างมาพังทลายความหักของสองเขาใดไป
เพชรมีป่านไหน
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะกัปตันร้องเพลงว่ากัปตันร้องเพลงว่า
อะไรนะ
โอ้จบแล้วจบแล้วไม่คุยด้วยละ
เออกับตาเอ้ย ลูกพี่มอสเดินไหนเดินไหนก็ได้พี่เดี๋ยวผมเป็นบริการพี่เอง
ใช่เหรอต้องนำพี่เหรอพี่ไม่รู้ทาง
นี่ไงจากนี้ไงที่
กัปตันนะกัปตันให้กัปตันโชว์พาวกัปตันไปกัปตันวิ่งนำไป
ให้กัปตันโชว์พาว
โอ้ยแม่งไม่เจอคนเลยเกมอะไรนี่มีเกมมีคนป่ะนี่เฮ้ยเราจะได้ฆ่าคนป่ะเฮ้ยเลย19 คนเอง
ตันนำเลย Play of the Win อะ
16 คนดิ16คนเออพี่เขาดู คนมีมอ่ะคนมีมอ่ะคนจี้อ่ะช็อตนั้นอ่ะ
Pay to win ไหม Pay of the win นะพี่แต่ผมไม่ต้อง pay ผมก็ชนะได้
เออผมไม่ต้องเพย์ก็ชนะได้โคตรขิงอ่ะ
แล้วประเด็นคืออะไรไหมพี่หมอตั้งมาขยี้ผมเอง
จี้ดิมึงจี้ขนาดนั้นอ่ะตายคนแรกตลอดไม่จี้ได้ไงอ่ะ
เออกัปตัน
ขึ้นเครื่องบินลงตู่ได้ป่าวะเนี่ย
ก็เล่นด้วย
เออไม่หารพี่ไม่หารไม่หาร
นู่นนี่
แบบคือ
อันนี้คนจริงพี่อันนี้คนจริง
เฮ้ยมันใกล้แตกแล้ว
เอาตอนนี้พอพี่
พี่มอสก็ลองไปขอบวก
เชี่ย พี่สลับปืน
คนจริงพี่ไอเดียผมไม่ได้พูดเล่นด้วย
พี่สลับปืนไม่ทัน ไม่ใช่พี่สลับไม่ทันพี่กดเลขหนึ่งแล้วมันสลับไม่ได้
อยู่ตรงกูก็ตายหาตายโหงกันหมดเลย
เอ้ยคน
โอ้ตายเอา
ยี่
ใช่ไหมครับ
นั่นไง
โอ้กัปตันจบละเลิกเลิกเลิกกัปตันเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูน้องป๋อพี่ ดูจากเสียงกดเมาส์ก็โหดแล้ว
เอาเชี่ยเอาอีกละเฮ้ย what
ดูเสียงกดเมาส์ก็โหดแล้วแตกไปดิ
เมาส์มันล็อกจริงพี่
ใครตายคนแรกเป็นหมา
อ่ะ
โอเคลงไปตายคนแรกเลย
นั่นไง
สรุป
นั่นไง
โดยพี่มอส
แล้วพี่
เบนมาที่ผมแน่นอน
เอาคน แตกไปดิเวน
เอาเหรอ เออสวยพี่มา
ปล่อยพี่มอส
เฮ้ยพูดพร้อมกันเลยวะ
ปัจจุบันผมยังไม่เจอปืนเลย
ขอปืนหน่อยละกันขอปืนหน่อยละกัน
ไหนพี่มอเขาเล่นเอฟเก่ง
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ย MP40ขอนะเฮ้ย
หน้าบ้านเนี่ย
เอาแล้วเตรียมดูคนดาวแล้วครับเตรียมดูคนดาวแล้วฮะเตรียมดูคนดาว
เดี๋ยว
พี่มอสปล่อยปล่อยปล่อยรอปันดาว
ไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูครับ
เฮ้ยพี่
หัวแตก
เฮ้ยนั่นไงคนนี้คนนี้คนนี้
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิครับเอาดิครับอะไรอะครับอะไรอะครับ
มอส number one พี่มอส number one
number one
เก่งอ๋อก็แบบเล่นวันที่สองอะครับ
ตึงตึง
เดียวก่อนไม่ใช่เดียวก่อนเขาเรียกอะไร
ตึงกว่ากัปตันอีกโหดกว่ากัปตันเยอะ ไม่
เฮ้ยไอ้เชี่ยมีคนอยู่บนบ้านไอ้สัตว์
พี่มอสเดี๋ยวเพิ่งตายพี่
ไอ้เพิ่งตาย
พี่มอสเดี๋ยวเพิ่งเป็นหมาดิพี่
นาน
ใครตายคนแรกเป็นหมาใครตายคนแรกเป็นหมา
<laughs> พี่บอสอย่าเพิ่งเป็นหมาดิ
กูเป็นหมาเฉยเลย ไอ้เหี้ย
พี่
อะไร
มัน
บอส
กันครับเนี่ย
ซุ่มอ่ะ
พูดเองตายเองเฉยเลย
อยู่ไหนนำนี้นำนี้พี่ไม่รู้ทางว่ะ เอ้ย
โอ้ผมหาช็อตที่กัปตันพูดว่า Play of the Win ไม่เจอพี่จำว่านาทีไหน
เจอแล้วเจอแล้วซ้าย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 
ใช่ใช่โดน
แตกหนึ่ง
สวยพี่สวย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แป้ง
ในบ้านนั่นแหละป๋อในนั่นแหละป๋อ
กัปตันมึงกากจังวะ
บ้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายน้อยๆเนี่ยป๋อไม่ใช่หลังมึง
เออเอ๊ะ
หลังไง
โอ้แล้วปกคลิปพี่โคตรเวอร์อะคลิปหมาอยู่โอเค
เอา ไอ้เชี่ยลานกูเฉย
เอาขอโทษพี่มัน
กูเข้ามายิงมันถึงที่
อย่างเวอร์เลย
โอ้โห
เรายิงสวนเลยพี่
จบละ นู่นหลังคา บักป๋อ มึงเหมาหมดเลย
ฮะ ขอโทษพี่
เอ็งจะโหดเกินไปไม่ได้เอ็งต้องให้พี่ตายก่อนเอ็งค่อยโหดดีป่ะฝากมาละกัน
ไม่ได้พี่ ทุกคนในทีมมีค่าพี่
ฝากมาเอาปืนอะไรเอาปืนอะไรป๋อปืนอะไร
แบบเนี้ยเหรอพี่มีเงินเท่าไหร่
1,500
1,500ได้2 ชั่วโมงพี่อุ้ยหยอกหยอก MP5 พี่ MP5
เดี๋ยว เด็กเหี้ย
อะไรกันครับเนี่ย
บักนี่มึงไปคริสตันขับมาใช่ไหมบักโง่มี
MP5 พี่
เออ
2 ชั่วโมง
<laughs>
ลูกไซชักไม่รีบ
โอ้ยกู
เอาแล้ว
ผ่านบ่อยแล้ว
ดีเซิร์ตดีเซิร์ต
ผ่านจนเบื่อแล้ว
แตกละแตกหนึ่ง
สวยพี่มอส
รอวันที่จะแวะเข้าไป
อยู่ไหนมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเอากับตันทำไมไม่บอกจะได้ไปชุบ
โอ้ยผมร้องไห้นะไอ้เรื่องตาย
โอ้ยอีกนิดเดียวไอ้เชี่ย แม่งโลชิบหายคนที่สอง
กัปตันเขา มองสาว แต่ก็จริงมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกแต่มันเด็กไป
ใช่
เออแต่กัปตันอะไข่เจียว
2 ปีที่แล้วมั้ง
ปีที่แล้ว
2ปีที่แล้วอายุ 10
เอ็งจำได้กันอีกเหรอวะ
หน้าพ่อเชี่ยเหรอ
จำได้ที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครเคยไม่ลืมเลยพี่
เนี่ยเอ้ยเนี่ย
แบบลืมอ่ะ มันเป็นแบบ history of stacking อ่ะ
ชื่อช่องมันมาเว้ย
แล้วกัปตันมันก็แบบโชว์พุงไงพี่แล้วมันก็แบบเต้นอ่ะ
อ๋อ
What the fuck
<laughs>
ตอนนั้นไม่รู้ผมคิดอะไรอะพี่แม่งผมแม่ง
แล้วก็คอพวก
ไกลเกินเฮ้ย
รุ่นพี่ใช่ไหมพี่
ตอนนั้นพี่มอสยังไม่รู้จักผมนะโชคดีไหม
กัปตันดื่มกัญชาไงกัปตันดื่มกัญชาก่อนเต้นไง
ไม่ใช่หรอก
ถ้าเกิดเอเกเตอร์แล้วแม่งโดนหัวนี่คือเกรียนเลยนะเนี่ย
ดาวโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะยิงแค่ตัวเดียวเองอ่ะน้อง
ตัวท้ายโดนตัว งั้นตาหน้าผมอยู่เฉยๆพี่รอพวกพี่ตาย
แม่ง
เออรอพี่ตาย
ผมแทบไม่ได้คิวเลย ตอนนึงนะ เป้งล้ม
กูยิงหัวช่วยไปนัดหนึ่งแล้วเมื่อกี้
กัปตันฟุกโคตร
ไอ้เชี่ย
พอยิงได้ก็บอกฟุก
ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยพี่อยู่บนนี้
เอาก็เมื่อกี้กูยิงหัวไปเม็ดหนึ่งแล้ว154อ่ะ
ช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ด้วยกับตันน้องรักกับตันน้องรัก
เออ กัปตันช้ากว่าเหรอไม่ช่วยพี่เขาวะ โอ๊ยแม่ง
โอ้ยกำลังไปอยู่เนี่ยเติมยาพี่
พันดีครับรออะไรครับ
ผมมียาสองกล่อง ผมให้พี่โอเคโอเคโอเคผมว่าผมได้ใช้แล้วล่ะ
ทีหลังไม่ต้องให้กู ทีหลังไม่ต้องให้กู
พี่มอสเขาก็มีหัวใจเหมือนกันนะเว้ย
มันเล่นระยะไกลกันน่ะอยู่ไหนกันเนี่ย
เกมนี้ก็เล่นก็สนุกนะเล่นกับเพื่อนฮาดี
พ่อมึงอ่ะ
พี่มอสถ้าพี่มอสได้แบบว่าคือพี่มอสตายเลยนะ
พี่ขายเลิกกำแพง พี่ขายกำแพงก่อน
แล้วเอายายังไงมีใครมียาให้พี่ปะ
หมดแล้วกด edit เอ้านึกว่ากด edit แบบ Fortnite ได้ปะโถ อะไรวะ
โอเคถ้าผมไม่ยิงไม่น่าจะได้ละผมยิงไง
กูนอนอยู่เฉยๆดีกว่ามันหมอบตรงไงอ่ะหมอบไงอ่ะ
เออ
แซด
กดแซดพี่
เฮ้ยเมื่อกี้เลือดพี่เพิ่มมาเฮ้ยทำไงมาเฮ้ย
อโลกมันเป็น skill ของนายเขา
ไอ้เหี้ยดาว3 ครั้งชนะเลยพอโอ้ยหนีวันละชั่วโมงกูก็จะตายแล้วฟรีฟายอย่างหรอกเว้ย
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!